เรื่องทักษะของการ เอาสติปักลงที่ฐานเนี่ย นะคะที่บอกว่าเป็นเรื่องของการเบี่ยงเบนความสนใจ นะคะ เบี่ยงเบนธาตุรู้อะ ที่เคยอยู่กับความคิด นะคะคิดมากฟุ้งซ่าน แล้วก็เบี่ยงให้มาอยู่ที่ฐานของสติตรงนี้ คือลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกาย ส่วนนี้นะคะเป็นเรื่องใหม่ เป็นเรื่องใหม่ในอินเดียยุคนั้น ในครั้งพุทธกาลเนี่ยก่อนการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า อินเดียยุคนั้นเนี่ยที่จริงเขาก็รู้เรื่อง อะไรเอ่ย รู้เรื่องอานาปานสติ นะคะเพราะว่าพอหลับตาแล้วเนี่ยนะ หลับตาลงไปแล้วเนี่ยทัศนียภาพภายในที่มันเด่นออกมาก็คือการหายใจ ฉะนั้น โยคีในอินเดียยุคนั้นนะคะ เรียกว่ารู้เรื่องการบังคับลมหายใจที่เรียกอานาปานสติเนี่ยนะก่อนการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าล่ะ เขาเรียกว่าเรื่องของสมถะใช่ไหม นะคะเขาสามารถที่จะพัฒนาเนี่ยเรื่องนี้นะคะเข้าไปสู่สมาธิเนี่ยนะที่มันลึกๆแล้วก็ เล่นเรื่องฤทธิ์อะไรแต่อะไรได้นั่งกันนานๆ นะคะแต่ว่า เป็นการฝึกฝนที่ขาดปัญญา ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยไปเรียนรู้เนี่ยกับ ใครนะอาราดาบท ใช่ไหมอุทกดาบทเนี่ย นะคะช่วงที่ทรมานตนอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ย ล้วนเป็นเรื่องของการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสมถะภาวนา ซึ่งเป็นแฟชั่นนะคะ เป็นความรู้อะที่มันแพร่หลายมากในสังคมอินเดียในยุคนั้น นะคะมีครูบาอาจารย์สอนเนี่ยหลายโรงเรียนเหลือเกิน เรื่องของสมถะภาวนาเนี่ยที่จริงคุณดูแต่เพียงลมหายใจนะคะ คุณก็สามารถที่จะเข้าสู่สภาวะวิมุตติสุขได้ เข้าไปสู่สภาวะของความนิ่ง แล้วพลังของสมาธิพวกนั้นน่ะก็จะกลบ มันจะกลบความอะไรอ่ะกลบ ความคิด นะคะหายหมดเลยแล้วเขาก็สามารถที่จะนั่งนิ่งๆดิ่งเข้าไปลึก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  ได้อย่างนั้นเนี่ยแล้วก็นั่งกันนานๆเป็นวันๆเนี่ยได้ แต่ว่าขาดปัญญา เป็นเรื่องที่ขาดปัญญานะคะยังไม่สามารถนำไปสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง เพราะว่าพอพลังสมาธิเนี่ยหายไปแล้ว ก็จะแม้ความคิดเนี่ยมันก็หลุดออกมา แล้วมันก็จะมาทำร้ายเราอีกความคิดที่ซ่อน มากับกิเลสเนี่ยนะคะมันก็จะมาทำร้ายตัวใจของเราได้อีก เพราะว่าขาดปัญญา ฉะนั้นหลังการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า จึงเกิดความรู้ใหม่ เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยหลุดพ้นแล้วแล้วท่านหลุดพ้นนะคะเป็น พระพุทธเจ้าสายปัญญาธิกะพุทธเจ้า คือเป็นพระพุทธเจ้าที่หลุดพ้นด้วยพลังแห่งปัญญา นะคะ หลุดพ้นด้วยปัญญาพลังแห่งปัญญาเพราะว่าบารมีที่ได้สร้างมาถึง20อสงไขยแล้วก็แสนมหากัป จึงทำให้ท่านเนี่ยสามารถ นะคะตรัสรู้ด้วยตนเองแล้วก็หลุดพ้น นะคะ เข้าใจนะคะรู้แจ้งแทงตลอดเข้าใจเนี่ยได้อย่างทะลุปลุกโปร่ง ท่านจึงสามารถมาสร้างทางลัดให้กับคนยุคนั้น ทางลัดที่จะพาคนเนี่ยนะไปสู่การพ้นทุกข์ อย่างถาวรอย่างสิ้นเชิง ได้อย่างรวดเร็ว นะคะฉะนั้นของใหม่เอี่ยมเลย หลังการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าก็คือเรื่องสติปัฏฐานสี่ คือเรื่องวิปัสสนา นะคะวิปัสสนาเนี่ยหมายถึงอะไรวิแปลว่าโดยรอบทั่วทั่ว ปัสสนานะคะผันมาจากคำว่าทัศนา ที่แปลว่าการมองการดู นะการมองการดูฉะนั้นวิปัสสนาหรือวิทัศนา ก็คือการมองหรือการดูอย่างทั่วทั่ว คือการมองทัศนียภาพภายในอย่างทั่วทั่ว อย่างโดยรอบ ทัศนียภาพภายในก็มีลมหายใจ มีการเคลื่อนไหว มีความรู้สึกส่วนกาย ใช่ไหมคะที่คุณเนี่ยจะต้องดูอย่างโดยรอบดูอย่างทั่วทั่ว ซึ่งเป็นสิ่งที่เรามาฝึกใหม่เมื่อวานนี้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ละ นะคะซึ่งดิฉันใช้คำว่าจดจ่อ อร่อยอร่อย1,000,000%เนี่ยปักลงไป นะคะฉะนั้นสติปัฏฐานสี่หรือวิปัสสนา จึงเป็นเรื่องใหม่เอี่ยม หลังการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า นะคะ ที่จะพาให้เราเนี่ยไปสู่การพ้นทุกข์ ได้อย่างถาวร นะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยน ฉะนั้น ถ้าคุณฝึกเนี่ยเรื่องนี้โอเค